Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับต้อนรับสู่ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ความสงสัยความ ไม่เข้าใจอะไรต่างๆ ทั้งหลายนะครับที่เรียกว่าคาราคาซังมาตลอดหลายเดือนนะครับ ก็ได้คลี่คลายแล้วก็มีความชัดเจนแล้ว ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ไม่มีอะไรชัดเจนมากไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับตัดสินใจไป ไม่ใช่อยู่ต่อนะครับ หลายคนก็ต้องการความชัดเจนตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เจ้าตัวก็เลือกเวลาที่จะมาแจ้งนะครับข่าว การตัดสินใจของตัวเองเนี่ย ผ่านทางช่องทางของตัวเขาเองเลยนะครับใน X หรือว่า Twitter เดิมเนี่ยทั้งข้อความแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอเลย เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับในข้อความของเขาอะนะแล้วเขาก็มีเหตุผลนะครับในการที่จะ มาอธิบายว่าเพราะอะไรเขาถึงเพิ่งจะมาบอกเอาตอนนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะ มีความรู้สึกว่าเทรนต์น่าจะแสดงความชัดเจนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ทีนี้ข้อความของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ เขาก็บอกว่า หลังจากเวลา 20 ปีที่สโมสรแห่งนี้นะครับลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ ใช้เวลามาถึง 20 ปีนะที่เขาอยู่กับสโมสรเนี่ยมันก็มาถึงเวลาแล้วนะครับที่ตัวเขาจะได้ยืนยันว่า เขาจะจากที่นี่ไปนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ มันคือการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาเลยแบบที่มันเลือกได้ง่ายที่สุดเลยเขาใช้คำว่า this is easily the hardest decision ก็เป็นการใช้คำที่ ก็มันเป็นคำที่มัน สวยดีนะครับการตัดสินใจยากที่สุดที่มันง่ายที่สุดคือพูดง่ายว่าถ้าให้เลือกว่าอะไรคือการตัดสินใจที่ยากที่สุดเนี่ยเลือกได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะ ผมจะแทนตัวเขาว่าผมไปเลยแล้วกันนะครับ ผมรู้ว่าพวกคุณหลายคนคงจะสงสัยหรือว่าอาจจะรู้สึกผิดหวังที่ผมเงียบมานานไม่เปิดเผยอะไรเลยแต่ว่ามันคือความตั้งใจของผมเองที่อยากจะมีสมาธิให้มากที่สุด เพื่อให้ทีมได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับนั่นก็คือการได้แชมป์สมัยที่ 20 นะครับ สโมสรแห่งนี้คือทั้งชีวิตของผม เป็นโลกทั้งใบของผมมา 20 ปี จากทีมอะคาเดมี่มาจนถึงวันนี้การสนับสนุนและก็ความรักที่ผมได้รับจากทุกๆคนทั้งในและนอกสโมสรจะยังคงอยู่กับผมตลอดไป ผมจะเป็นหนี้ พวกคุณตลอดไป ผมไม่เคยได้รู้เรื่องอะไรภายนอกเลยนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้การตัดสินใจครั้งนี้ มันก็มีเหตุผลในเรื่องนั้น ประสบการณ์ความท้าทายครั้งใหม่การพาตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนแล้วก็ผลักดันตัวเองไปให้ไกลขึ้นทั้ง ในด้านการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็ ในด้านของการใช้ชีวิตเป็นคนคนหนึ่ง ผมทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรในทุกๆวัน ผมหวังว่าพวกคุณคงจะ รับรู้แล้วก็สัมผัสกับมันได้ว่าผมได้พยายามตอบแทนให้กับพวกคุณทั้งหมดแล้วจริงๆตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ ผมอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนจากก้นบึ้งของหัวใจโค้ชผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมสตาฟทุกๆคนแล้วก็แฟนบอลที่มหัศจรรย์ของเราตลอดเวลา 20 ปีที่ผ่านมานี้ ผมได้รับพรที่ดีมากเกินพอแล้วครับกับการได้ใช้ชีวิต บนความฝันที่เป็นจริงที่นี่และผมจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาที่ดีๆที่ตัวผมนั้นโชคดีพอที่ได้มีมันร่วมกับพวกคุณทุกคน ความรักที่ผมมีต่อสโมสรแห่งนี้จะไม่มีวันเสื่อมคลาย อันนี้ก็เป็นแถลงการของเทรนต์นะครับแล้วก็เขาก็มีคลิปวิดีโอด้วยหลายคนก็คงจะได้เข้าไปดูแล้วนะก็แน่นอนครับปฏิกิริยาตอบสนองจากแฟนบอลก็มีหลากหลายนะครับก็มีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบแหละนะมีทั้งที่ขอบคุณทั้ง ร่วมแสดงความยินดีอวยพรให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าก็มีทั้งที่โกรธแค้นเกลียดชังนะครับ ตราหน้าว่าจะคอยดูอย่าซมซานกลับมาก็แล้วกัน นะจะรอดูความล้มเหลวหรือว่ามองว่าเป็นงานทรยศ สโมสรทรยศแฟนบอล จากไปแบบฟรีๆสโมสรก็ไม่ได้อะไรบางคน อาจจะแบบไพร่ดูถูกไปถึงเรอัลมาดริดไปเลยอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง นั่นก็เป็นปฏิกิริยาบนโลกออนไลน์ก็แน่นอนครับรักมากก็ บางคนก็จะเกลียดมาก แต่ว่าบางคนก็รักมากแต่ว่า ก็ไม่ได้เกลียดมากนะหรือว่าไม่ได้รู้สึก ว่าความรักจะคลายลงอันนี้มันก็แล้วแต่คนจริงๆนะครับ เทรนต์เนี่ยแฟนบอลรักมากแน่ๆครับเพราะว่าเขาเป็น Scouser เป็นเด็กท้องถิ่นนะครับเติบโตขึ้นมาเกิดที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาบ้านเขาก็อยู่แถบเวสต์ดาร์บี้อยู่ใกล้ๆกับเมลวูดสนามซ้อม เดิมนะครับเพราะนั้นเขาเติบโตมาด้วยความรักที่มีต่อลิเวอร์พูลเขาเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วก็ ถือว่าก็โชคดีพอที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในวัฒนธรรมขององค์กรของสโมสรลิเวอร์พูลเทรนต์เนี่ย ฟอร์มเนี่ยไปเตะตานะครับลิเวอร์พูลตั้งแต่เขาอายุ6 ขวบนะในฟุตบอลระดับแบบท้องถิ่นอะไรเงี้ย ก็ได้รับคำชวนให้ มาอยู่ในทีมอะคาเดมี่ของสโมสรนั่นแหละ6 ขวบนะครับเมื่อ20 ปีที่แล้วปัจจุบันเขา26 20 ปีนะครับก็อยู่กับสโมสรมาเต็มๆแล้วก็อยู่ตั้งแต่เป็นเด็ก6 ขวบ7 ขวบ8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบขึ้นมา อยู่ในทีมอะคาเดมี่นะครับเล่นตำแหน่งแบ็คขวาปีกขวาเล่นกองกลางก็มีนะ แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับ เป็นเด็กเก็บบอลเนี่ยเป็นเด็กเก็บบอลนี่เป็นอยู่แล้วทีม academy พวกเด็ก academy เขาก็พอทีมมีแมตช์เตะก็ใช้เด็ก academy แหละไปเป็นเด็กเก็บบอล ได้เรียนรู้ได้ซึมซับนะครับ ได้เติบโตขึ้นมาเป็นดาวรุ่งที่หลายๆคนจับตามองหนึ่งในนั้นก็เป็นสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับที่ทั้งคู่เคยได้โอกาสทำงานด้วยครั้งหนึ่งสตีเวนเจอร์ราร์ดก็เคยเขียนถึงเทรนต์เนี่ยในหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองนะครับเมื่อปี 2015 บอกว่านักฟุตบอลคนนี้เด็กคนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ย มีโอกาสมากเลยที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จแบบขั้นสูงสุดเลยนะครับมีแววดีมากแล้วก็มันก็เป็นอย่างที่เจอร์ราร์ดเขียนถึงจริงๆนะ นั่นแหละครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ แล้วก็เติบโตตามเส้นทางไป เป็น เรียกว่าตัวสำรองขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริงเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักเป็นหัวใจ เป็นกัปตันทีมนะครับจริงๆแล้วตำแหน่งของเขาคือรองกัปตันแต่ว่าก็เคยสวมปลอกแขนกัปตันทีมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แฟนบอลรักมันยิ่งผูกพันน่ะเพราะว่าเป็นเด็กท้องถิ่นเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่รักก็คงจะไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้แน่นะฮะทั้งแบบ สุดโต่งทั้งสองด้านเลยอ่ะ มีภาพวาดแบบ ผนังตึกของตัวเองอ่ะครับเป็นจุด เช็คอินของแฟนบอล เวลาไปเยือนแอนฟิลด์ไปเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะไปถ่ายรูป นะครับอยู่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะมีปฏิกิริยาจาก คนอื่นๆอีกตามมาอีกเยอะเพื่อนร่วมอาชีพอะไรต่างๆโมฮาเหม็ดซาลาห์นี่เป็นหนึ่งในคนแรกๆนะที่โพสต์ อวยพรเทรนต์นะครับมาบอกว่าเนี่ยมันก็เป็น ผมรู้สึกแบบ เป็นเกียรติมากเลยที่ได้ร่วมแชร์ประสบการณ์ พิเศษพิเศษแล้วก็มีความเรียกว่ามีมิตรภาพที่พิเศษกับคุณนะครับแล้วก็ได้เล่นเคียงข้างคุณถ้าแบบพูดให้เป็นภาษา แบบเข้าปากเราหน่อยก็ พี่ดีใจที่ได้เล่นกับแกว่ะอะไรประมาณนี้นะที่ได้แบบมี เราเป็นเพื่อนได้ที่ได้เป็นเพื่อนกันที่ได้เล่นทีมเดียวกับแกเว้ยเทรนต์ ก็หวังว่าแกจะประสบความสำเร็จขออวยพรให้แกไปได้ดีแล้วก็ พี่มั่นใจว่าเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนนะประมาณนี้ก็คงจะเจอกันในสนามแข่งขันนั่นแหละนะครับ ก็ นั่นคือ ไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้อีกแล้วนะครับเหลือแค่ว่า เทรนต์เนี่ยจะไปเรอัลมาดริดตามข่าวหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าเขาไม่เคยบอกว่าเขาไปเรอัลมาดริดนะแต่โอเคแหละตาม ข้อมูลที่ออกมาที่เรารับทราบกันเนี่ยก็คงจะไม่มีที่อื่นนอกจากเรอัลมาดริดนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เราคงจะบอกว่าไปเรอัลมาดริดเต็มตัวเนี่ยก็คงไม่ได้เพราะว่า เขายังไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมาดริดเลยนะครับ แต่ว่าคงไม่มีปัญหาอะไรก็คงไปมาดริดประมาณ 99% นั่นแหละนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็จะเป็นโจทย์ที่อาร์เนอร์สล็อตเขาก็ต้องจัดการ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ได้รับทราบจากเทรนต์ประมาณเดือนมีนาคมนะครับที่เทรนต์ก็ เข้าไปแจ้งกับอาร์เนอร์สล็อตว่าตัดสินใจแล้วนะครับว่า ผมจะไม่อยู่ต่อนะครับเพราะนั้น สล็อตก็ต้องเตรียมความพร้อมนะว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่หายไปแน่ๆก็คือมิติเกมรุกจากเทรนต์นะหลายๆเกมเนี่ยถ้าเราสังเกตดูไม่มีเทรนต์ก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะคิดถึงบอลวางยาวแม่นๆคือดูซีซั่นนี้ก็ได้นะบางเกมที่แบบอึดอัดมากๆอ่ะมันแหมคิดถึงบอลของเทรนต์อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เนี้ยแหละโอเคเทรนต์ไม่อยู่แล้วจะหาคนที่จะเล่นแบบเทรนต์ก็คือแบบ วางบอลแม่นๆที่มันเป็นคุณสมบัติพิเศษจริงๆของคนที่เป็นแบ็คขวาในวงการน่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยแบ็คขวาในวงการที่ฟอร์มโดดเด่นทั้งหลายมันจะเป็นแบ็คขวาแบบ แบ็คจอมบุกบุกดีบุกมันกระชากสนุก นะครับ รุกรับ แน่นอันนั้นคือแบบจะเป็นสไตล์แบบนั้นคนที่แบบว่า มีชื่อเสียงในวงการที่เป็นที่จับตามองแต่ว่าเราแทบจะเรียกว่าไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าแบ็คขวาที่วางบอลมีจุดเด่นในเรื่องของการวางบอลอย่างเทรนต์เนี่ย มันมีใครนะครับส่วนใหญ่ที่ได้ยินชื่อมามันจะเป็นแนวนี้ทั้งนั้นเลยแนวแบบตะลุยควบริมเส้นนะบุกมันๆรุกจัดๆสนุกแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็น่าสนใจว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาจะ วางหมากตรงนี้ยังไงตรงนี้มันก็จะมีอยู่2ทางหลักๆทางแรกคือไม่ ดันคอนเนอร์แบรดลีย์ขึ้นมาเลยเป็นช่องแล้วเปิด ช่องให้กับแบรดลีย์แล้วเพราะว่าเทรนต์ไม่อยู่แล้ว คอนเนอร์แบรดลีย์ถึงคราวเติบโตขึ้นมาแล้วนักเตะทุกคนต้องการโอกาสของตัวเองแล้วแบรดลีย์ก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับ ผมก็เชียร์ทางนี้ผมก็คิดว่ามันต้องเปิดทางให้แบรดลีย์ขึ้นมาเต็มตัวเพราะแบรดลีย์เองเขาอาจจะไม่ได้เป็นบอลวางที่ดีๆเหมือนเทรนต์แต่ว่าเขามีจุดเด่นจุดอื่นๆที่เรียกว่าสามารถตอบสนอง ให้กับทีมได้ตอบสนองความต้องการของโค้ชได้นะครับ นี่คือทางแรกนะส่วนแบ็คขวาตัวสำรองเนี่ย จะเป็นใครจะเป็นซื้อนักเตะใหม่มาแย่งตำแหน่งกันไหมหรือว่าจะใช้นักเตะเดิมที่มีอยู่เพราะว่าเงินลงทุนอาจจะต้องไปดูในตำแหน่งอื่นๆด้วยเพราะว่าแบ็คขวาถามว่าขาดไหมถ้าแบรดลีย์ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ถึงกับขาดเท่าไหร่เพราะว่าจากโจโกเมสก็เล่นได้จาเรควอนซ่าก็ขยับไปเล่นได้นะครับแต่ว่าโอเคในแง่ของความชัดเจนในตำแหน่งเนี่ยบทบาทเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เพราะนั้นมันก็มีแนวโน้มว่าจะเสริมด้วยแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาหรือทางที่2ก็อาจจะเป็นซื้อแบ็คขวามาเลยมาเพื่อเป็นเบอร์1มาแทนเทรนต์ แล้วแบรดลีย์ถ้าดีพอก็ต้องแย่งตำแหน่งกับเขาคนนี้ให้ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะต้องลงทุนเยอะหน่อยกับนักเตะที่อาจจะเรียกว่ามีชื่อเสียงอยู่ในตลาดแต่ อย่างที่บอกนะครับการซื้อตัวของลิเวอร์พูลเนี่ยบางทีไม่ได้ซื้อด้วยชื่อเสียง ซื้อแบบมุดดำดินมาแต่ว่าเป็นคนที่แบบพร้อมมาเป็นเบอร์หนึ่งได้เลยอ่ะตรงนี้ก็รอดูการจัดการของทีมซื้อขายกันนะครับ เนี่ย ก็ในยุคของสล็อตเนี่ยนะครับเทรนต์เนี่ยถูกจับไปเล่นเป็นฟูลแบ็กมากกว่าเดิม เพราะว่าในชุกยุคหลังๆของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเทรนต์จะขยับมาเล่นกองกลางเล่นเป็น invert full back นะครับ ในฤดูกาลแรกของสล็อตเนี่ยเทรนต์จะไปยืนทางริมเส้นมากขึ้นนะแต่ว่าใช้บอลวางยาวที่เป็นจุดเด่นของเขานะ การกระจายการแอสซิสต์เนี่ยมันกระจายไปจากทุกๆจุดนะครับไม่ได้ว่าหนักๆที่เทรนต์ในลักษณะที่แบบแอสซิสต์ฤดูกาลหนึ่ง10 ครั้ง 12 ครั้ง 9 ครั้ง 8 ครั้งอะไรอีกละนะทีนี้ถ้าเราจะดูจริงๆเนี่ยถาม ตรงนี้ทางเครกเนลสันของ BBC เขาตั้งคำถามน่าสนใจนะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยจะคิดถึงการแอสซิสต์ของเทรนต์ไหมนะครับ ซึ่งเขาเอาสถิติมาให้ดูนะว่าจริงๆแล้ว เทรนต์เนี่ยโอเคเขาเป็น จอมแอสซิสต์ของทีมเนี่ย ใน 2 ฤดูกาลแรก ที่ต้องบอกว่านับตั้งแต่ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาล 2019-20 เนี่ยเทรนต์เป็นดาวเป็นจอมแอสซิสต์ของทีมคือ 13 แอสซิสต์อันดับ 2 คือแอนดี้โรเบิร์ตสัน 12 แอสซิสต์ฤดูกาลต่อมาป้องกันแชมป์เนี่ยเทรนต์ก็เป็นจอมแอสซิสต์ของทีมเช่นเดียวกันคือ 7 แอสซิสต์เท่ากับโรเบโตฟีมิโนซาดิโอมาเน่แล้วก็แอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับแต่ทีเนี้ยนับจากฤดูกาล 2021 20-21 เป็นต้นมาเนี่ยเทรนต์ไม่ได้เป็นจอมแอสซิสต์ของทีมนะ จอมแอสซิสต์ของทีมเนี่ยคือโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับ13 แอสซิสต์12 แอสซิสต์10 แอสซิสต์ฤดูกาลนี้18 แต่ว่ายังไม่จบนะเหลืออีก4เกมเหลืออีก3เกมถูกไหมครับ อาร์เซนอลไบรตันใช่แล้วก็คริสตัลพาเลซ เพียงแต่ว่าเทรนต์เนี่ยอาจจะไม่ใช่จอมแอสซิสต์อันดับหนึ่งของทีม เพียงแต่เขาเนี่ยเป็นรอง สถิติแอสซิสต์จากซาร่าแค่นั้นเองนะ อันดับ2เนี่ย4ฤดูกาลมาเนี่ยเทรนต์คืออันดับ2เพราะนั้นถามว่า คิดถึงเทรนต์ในแง่เป็นจอมแอสซิสต์ไหมก็คงไม่ใช่เพราะว่า4ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยจอมแอสซิสต์เป็นซาร่าแต่ถามว่าคิดถึงแอสซิสต์ของเทรนต์ไหมมันคิดถึงแน่นอนเพราะเขาหล่นจากที่1ไปเขาก็เป็นที่2ไง ฤดูกาลที่ซาร่าได้13แอสซิสต์เขาก็ได้12แอสซิสต์ฤดูกาลที่ซาร่าได้12แอสซิสต์เขาได้9แอสซิสต์ ฤดูกาลที่แล้ว อาจจะหล่นไปที่7 4แอสซิสต์เท่านั้นเองฤดูกาลที่แล้วอาจจะฟอร์มตกแล้วก็มีปัญหาบาดเจ็บแต่ฤดูกาลนี้กลับมาเนี่ยเขาก็เป็นที่2อยู่ทำไป6แอสซิสต์นะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันก็เป็นสถิติที่ ถ้ามีแอสซิสต์ถ้ามีเทรนต์อยู่เนี่ยเรื่องของการแอสซิสต์หรือว่าเรื่องของการสร้างโอกาสจากบอลยาวของเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะหายไปแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูการแก้ปัญหา อาจจะเปลี่ยนสไตล์ไปนะครับเพราะมันหาคนที่เล่นแบบเทรนต์ไม่ได้ หรือ อาจจะสามารถหาได้ ในตลาดตอนนี้อย่างที่บอกครับมันไม่มีหรอกแต่ว่าทีม Data ทีมสรรหาของลิเวอร์พูลเนี่ย เขาเก่งถ้าเกิดว่าสล็อตล็อกสเปคว่าต้องเล่นแบบเทรนต์ให้ได้เนี่ย มันก็ต้องไปหาให้ได้นะครับ ก็รอดูว่า สล็อตเนี่ยเขาจะมองตำแหน่งแบ็คขวายังไงจะเล่นแบบเทรนต์หรือจะเล่นแบบใหม่นะ ก็เหลือเกมในบ้านให้ร่ำลาแฟนๆเนี่ยอีก2นัดนะครับก็คืออาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้แล้วก็เกมปิดฤดูกาลกับคริสตัลพาเลซ มันจะแทรกด้วยเกมไปเยือนไบรตันนะครับทางฟิลแมกนาลตี้ของ BBC เขาบอกว่าก็ถือว่าเทรนต์ก็เลือกจังหวะได้ไม่แย่จนเกินไปแหละนะครับก็ช่วงเวลาที่ผ่านมามีเหตุมีผลว่าที่ไม่รีบประกาศออกมาก็เพราะนี่แหละ อยากจะมีสมาธิในการลุ้นแชมป์พาทีมเป็นแชมป์พอได้แชมป์แล้วก็ประกาศก็โอเคก็ถือว่ายังเลือกจังหวะได้ดีมาเหลือเกมในบ้านอีก2นัดให้ได้มีโอกาสร่ำลากันจริงๆจังๆนะครับนี่เขาก็เพิ่งจะแบบได้ถอดเสื้อฉลอง ที่เขายิงประตูชัยใส่เลสเตอร์นะครับ นะ ไทม์ไลน์คร่าวๆเนี่ยนะครับถ้ายังจำกันได้ฤดูกาลนี้เดือนมกราคมเรอัลมาดริดเคยยื่นมา20ล้านนะ จะเอาเทรนต์ไปในเดือนมกราคมเลยซึ่งลิเวอร์พูลบอกปัดแบบ ปฏิเสธแบบไม่ใยดีเลยนะครับ เขาก็หวังว่าเทรนต์เนี่ยจะเปลี่ยนใจตอนนั้นน่ะคือพอจะรู้ท่าทีของเทรนต์แล้วนะเพียงแต่ว่าก็หวังว่าเทรนต์จะเปลี่ยนใจนะครับแต่ว่าสุดท้ายเทรนต์ก็ตัดสินใจว่ามันเป็นโอกาสของเขาในการที่จะไปหาความท้าทายใหม่เพราะว่าเขาก็ได้รับเขาพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วจริงๆอ่ะถ้าจะพูดในเรื่องของความอิ่มตัวมันก็ได้มาทุกแชมป์แล้วจริงๆนะครับแล้วก็อยู่กับทีมมา20 ปีเรื่องความรักที่มีต่อสโมสร มันคงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาตั้งคำถามแล้วนะโอกาสมันมาจังหวะมันมา รออีกปีหนึ่งสมมุติว่าต่อสัญญากับสโมสรรออีกปีหนึ่งมาดริดจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวเอง จะยังเล่นได้ top form ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้เกิดฟอร์มตกบาดเจ็บ ข้อเสนอจากมาดริดมันไม่เข้ามาแล้วล่ะบางทีมันก็ ต้องมองมุมนี้ด้วยนะครับ ก็สถิติของเทรนต์กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขาเดบิวต์หรือว่าเริ่ม เรียกว่าได้รับโอกาสลงสนามเกมแรกให้ลิเวอร์พูลเมื่อปี 2016 เลยนะครับ ในยุคของเจอร์เกนคล็อปนี่แหละก็เล่นทั้งหมด 352 เกมชนะ 234 เกมยิงไป 23 ประตูจ่ายอีก 86 ลูกนะครับ แล้วเรื่องของแชมป์เนี่ยก็อย่างที่บอกหายห่วงครับ แชมป์ยุโรปนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกนี่ได้ชิงอีก 2 ครั้งนะแชมป์สโมสรโลกแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยนะครับแชมป์ FA คัพแชมป์ลีกคัพอีก 2 ครั้งนะ อ่ะ ลิเวอร์พูลเนี่ย ก็พยายามที่จะทำทุกทางแล้วเพื่อให้เทรนต์อยู่พยายามเสนอสัญญาที่ดีเพียงแต่ว่า บางทีเรื่องของตัวเงินเรื่องของ สัญญาที่มันดีจริงๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของความรักเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลในการตัดสินใจทั้งหมดแล้วณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ5 ปีที่แล้วอาจจะตัดสินใจอย่างหนึ่งแต่ว่าพอเวลามันผ่านไป หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปความท้าทายมันก็เปลี่ยนไปนะครับ มันก็ใหญ่มากจริงๆถ้าเราลองนึกถึงการได้ไป มีประสบการณ์กับฟุตบอล ลาลีกาหรือว่าฟุตบอลที่เรอัลมาดริดเนี่ยเพราะเรอัลมาดริดมันไม่ใช่แค่ลาลีกาไงมันใหญ่กว่านั้นอีกเยอะมันเป็นทีมของโลกฟุตบอลเลยจริงๆนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่เป็นบรรยากาศใหม่ตัวเขาเองเขามีความใฝ่ฝันของเขาอยากจะ ไปให้มันไกลทะลุให้ถึงที่สุดแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับผมไม่คิดว่าเขาจะมองว่ามาดริดเนี่ยใหญ่กว่าลิเวอร์พูลหรือว่าด้อยค่าลิเวอร์พูลมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต่ำกว่ามาดริดผมไม่คิดว่าเขามองแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องความรักที่มีต่อสโมสรเนี่ยมันก็คงปฏิเสธมันคงไม่ใช่เรื่องที่ตั้งคำถามอย่างที่ ได้คุยกันไปนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วคุณอยู่กับทีมหนึ่งมา20 ปีคุณทุ่มเททุกอย่าง หมดแล้วจริงๆรีดพลังออกมาหมดแล้วแล้วก็ ตอบแทนทุกๆคนด้วยความสำเร็จที่ได้มานะครับสู้เต็มที่ในทุกซีซั่นมีฤดูกาลที่น่าจะได้แชมป์แล้วไม่ได้ก็อีกหลายครั้งถูกไหม แต่ว่า กับมาดริดมันก็เป็นเนี่ยแหละมันเป็นสภาพแวดล้อมใหม่นะแล้วก็มันจะมีเพื่อนร่วมทีม ที่แบบอยู่ในยุคที่จะ เรียกว่ามีความท้าทายที่น่าสนใจมากๆใช่ไหมจูดเบลลิงแฮมเฟเดวาเวเร่คิเลียนเอ็มบัปเป้โรดิโก้ วินิซิอุสจูเนียร์พวกเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะมีโครงสร้างที่แบบแข็งแรงขึ้นอีกของมาดริดเพราะว่านักเตะในหลายๆคนหลายๆตำแหน่งเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเติมมีการเสริมใช่ไหมนี่ในทีมก็ยังมีชูอาเมนี่มีกามาวินก้าอีกถูกไหมครับมีเอนดริกอีก นะโอเคแหละมันก็หลายๆมันคงมีปัจจัยหลายๆอย่างเหตุผลที่เข้ามากองอยู่ตรงหน้าให้เทรนต์เนี่ยตัดสินใจแล้วมันไม่ใช่การตัดสินใจแบบง่ายๆอย่างที่เขาบอกเลยแบบมาดริดมาปุ๊บโอ้ยกระโดดไปเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่มันเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดที่ต้องชั่งใจยากที่สุดในชีวิตแล้ว นะครับ อ่ะ ก็ คิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะมีความรู้สึก หลากหลายกันออกไปนะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ติด อะไรเลยบอกเลยนะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกด้านลบกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เลย เราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ เปิดตัวเดบิวต์ขึ้นมาเกมเล่นในพรีเมียร์ลีกคล็อปเนี่ยจับเทรนต์เนี่ย เล่นเต็มเกมแบบว่าตั้งแต่ตัวจริงนะครับเป็นตัวจริงพรีเมียร์ลีกเกมแรกเล่นแบบเต็มๆเนี่ยเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะโอ้โหคล็อปกล้าใช้เขาเลยอุ้ยเด็กคนนี้มันใครวะเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบนี้ที่ผ่านมาจะเห็นในบอลถ้วยเห็นอะไรถูกไหมหรือว่าเปลี่ยนตัวลงมาเป็นตัวสำรองอะไรแบบเนี้ยแต่เนี่ย full debut เนี่ยเล่นเต็มเกมเนี่ย เยือนแมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยฟรีคิกยิงฮอฟเฟนไฮม์อย่างเงี้ย ได้เห็นว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันมีของเว้ยมันมีลูกนิ่งขึ้นมานะครับสิงหาคมปี 2017 เกมเพลย์ออฟแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกนะแต่ก็ได้เห็นความผิดพลาดของเขาอย่างบอลแบบบอลกล้าของเขาอะวางทะแยงมุมไกลเนี่ยโดนตัดอะไรแบบเนี้ยแล้วเสียประตูก็ได้เห็นเหมือนกันแต่ว่าเด็กคนนี้มันกล้าเล่นมีของ แล้ว หลังจากนั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงว่าเทรนต์สร้างความสุขให้กับแฟนบอลมากขนาดไหนสร้างความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจขนาดไหน เรารักเขามากขนาดไหนตอนที่เขา เตะมุมมหัศจรรย์ลูกนั้นให้ดิว็อกโอริกี้ยิงบาร์เซโลนา ตอนนั้นความรักที่มีต่อเทรนต์มันพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดแบบ ทะลัก ประหลอดไปเลยนะครับผมไม่เคยลืม moment เหล่านั้นเลยนะครับแล้วก็ โอเคเข้าใจดีก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะ เรื่องของการต้องเสียแบบฟรีๆหรืออะไรไม่เคยมองเขาเป็นคนทรยศอันนี้มุมผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่คิดแบบผมก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้คิดแบบผมก็มีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ติดอะไรวิถีทางของนักฟุตบอลอาชีพนะทุ่มเทมา20 ปีแล้วนะครับแล้วก็จังหวะอย่างที่บอกครับจังหวะมันได้หลายคนเนี่ยบอกว่า ไปแบบที่สโมสรไม่ได้อะไรเลยมันก็น่าผิดหวังอันนี้ก็เข้าใจได้แต่ว่า บางจังหวะชีวิตเนี่ยมันรอไม่ได้จริงๆนะนะครับมันต้องตัดสินใจ เราไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นยังไงนะ นี่แหละ ถ้าฤดูกาลหน้าคือต่อสัญญาเพื่อให้ทีมขายไปแล้วได้ค่าตัวเนี่ย แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเขาเจ็บขึ้นมาแล้วฟอร์มตกขึ้นมาโอกาสมันไม่มาอีกแล้วเนี่ย มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดใช่ไหมครับ อ่ะ คงจะทั้งหมดแหละนะครับบางเรื่องที่มี list ไว้ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องของเทรนต์นะที่ ประกาศออกมาอย่างชัดเจนตรงนี้ละนะครับหลังจากนี้ก็รอดูว่าเป็นเรอัลมาดริดตามข่าวไหม 99% แหละนะครับผมก็ว่าไม่พลาดหรอกนะเพียงแต่ว่า ในโลกนี้ทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ มีอะไรยืนยัน 100% ก็อย่าเพิ่งรีบเชื่อแต่ผมก็เชื่อแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าโผล่มาปุ๊บไปเปิดตัวบาร์เซโลนานี่ โอ้โหนี่เขย่าโลกเลยนะยิ่งกว่าอีก นอกจากจะเป็นศัตรูของแฟนลิเวอร์พูลบางส่วนแล้วจะเป็นศัตรูของแฟนบอลเรอัลมาดริดด้วย เทรนต์อย่าหาทำนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็เป็นเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ แต่จริง ๆ วันนี้ยังมีเรื่องของสนุกเกอร์ที่อยากจะพูดถึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวยกยอดไปวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยว มันก็จะเป็นฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมเดี๋ยวจะเตะแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็มีนะอ่ะก็ยังมีอะไรที่น่าคุยน่าพูดอีกเยอะเลย แต่วันนี้เป็นเรื่องของการอำลาลิเวอร์พูลของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับอ่ะวันนี้เจอกันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ